สารคดีกองโรงไฟฟ้าสัมพันธ์ ตอนชวนสัมผัสเขื่อนสิรินธรเติมพลังธรรมชาติ เทรนด์ Workation หรือการทำงานพร้อมการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหลังการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน จาก Work from Home สู่ Work from Anywhere ซึ่งเป็นผลจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กฟผ.จึงร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เดินหน้าสานต่อโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand Season สอง เพื่อเปิดโอกาสให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ทำงานในบรรยากาศอันเงียบสงบและงดงาม ที่เขื่อน แปด แห่งทั่วประเทศของกฟผ.ได้แก่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนศรีนครินทร์ และเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ และเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรเป็นหนึ่งในแปดเขื่อนกฟผ.ที่ร่วมสนับสนุนโครงการ Workation ของททท.มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเริ่มจากการมอบส่วนลดค่าที่พัก และยกระดับคุณภาพบ้านพักรับรองด้วยมาตรฐานชาพลัส ในพื้นที่เขื่อน และเพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยว รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย และสอดคล้องกับนโยบายสี่แสง ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี คือแสงเทียน แสงธรรม แสงแรก และแสงโซลาร์เซลล์ โดยเขื่อนสิรินธรเปิดให้ประชาชนทุกภาคส่วนที่สนใจ เข้ามาศึกษาดูงาน และเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด ที่มีจุดเด่นหลักๆ สาม ด้าน คือนวัตกรรมพลังงานใหม่ ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทย มีอ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่ มีเส้นทางเดินชมธรรมชาติ Nature Walkway ที่สวยงาม และมีตลาดแซนด์บ็อกซ์ เป็นแหล่งรวมสินค้าชุมชนรอบเขื่อนสิรินธร เขื่อนสิรินธรและอีก เจ็ด เขื่อนของกฟผ.ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งผลิตไฟฟ้าสำคัญของประเทศ แต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่งดงาม ให้ได้มาสัมผัสทิวทัศน์อันตระการตาของเขื่อน ซึ่งมีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว พร้อมเติมเต็มพลังชีวิต และดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติที่เงียบสงบ การท่องเที่ยวในพื้นที่เขื่อนของกฟผ.จะไม่เพียงเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน แต่ยังช่วยเติมเต็มเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตไปด้วยกัน